สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณพี่ เอ ไอ สวัสดี เพื่อนเพื่อนรอบห้อง สวัสดี คนที่เข้ามารับชม วิธีทำปุ๋ยปรุงดิน ก่อนจะไปลงดินค่ะ วันนี้จะพามาชมวิธีทำของยายนิ่ม คือสูตรของยายนิ่มเองค่ะ สูตรของใครก็ของมันเนาะ สูตรของฉันก็มีหนึ่ง หนึ่ง มีแกบ มีแกบ มีแกบนะคะ นี่มีแกบ มีแกบ แกบ แล้วก็ใบจามจุรี ใบจามจุรีเขาเอิ้นใบสำสาพี่น้อง แล้วก็มีขี้ไก่ ขี้ไก่พันไข่ ขี้ไก่ แล้วก็มีปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัว มีขี้งัวค่ะ บัดนี้เอามาผสมกันพี่น้อง เอามาผสมกัน สี่อย่าง ก่อนสิไปลงใส่แปลง เฮาผสมกันซะก่อน ผสมกัน สิมาผสมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาผสม สมให้เบิ่ง สมกัน แล้วก็เฮาก็เอาไปใส่แปลง เวลาเฮาสิหว่านผัก เฮาก็ใส่หว่านในมันลงแล้ว เฮาก็เอานี่หว่านนำก้น หว่านผสมกัน อันนี้ทดลองวิธี วิธีทดลอง แต่ไม่ใช่ทดลอง วิธีผสมแล้วบัดนี้ ผสมเฮาสิบ่ได้ผสมส่วนหลาย ผสมเทื่อละหน่อย เทื่อละหน่อย แต่ว่าเฮาไอ้วัสอิหยังวัสดุเฮาอะเก็บเอามาหลายแล้ว นี่ มี มีอันนี้ขี้เป็ด นี่ขี้งัว อันนี้แกบ เอามาผสมกัน มาผสมกันพี่น้องเอ้ย ผสมกัน ผสมกันแล้วเฮาก็ปรุง เอาปรุงดินอยู่ นี่ล่ะ ปรุงดินอยู่อั่น ปรุงดินแล้วเราก็เอาไปใส่แปลง ใส่แปลง เราเฮ็ดนี่เฮ็ดทุก เฮ็ดทุก อั่น เฮ็ดทุกแปลงเลยค่ะ เฮ็ดทุกแปลง บัดนี้พื้นดิน ดินเราก็สิสะสมปุ๋ยไปเรื่อยเรื่อย สะสมปุ๋ย ก่อนเราสิปลูกบัดใดเราก็ต้องเฮ็ดบัดนั้น เพราะว่าเรา อั่น เวลาเรา อั่น ใส่ อั่น เมล็ดพันธุ์น่ะ เราก็ใส่เมล็ดพันธุ์นี่ก็เราใส่ฝุ่นที่เราผสมแล้ว ใส่ฝุ่นพร้อมเราก็เอาผ้าปก ผ้าปกเราก็มีไอ้ อั่น ซอก ซอกไล่มด เราก็หว่าน เพื่อว่าบ่ให้มันมด มดแมงมา อั่น รบกวน มากิน มากินเม็ดพันธุ์เรา คันกินเม็ดพันธุ์ไปแล้วมันก็ไอ้นี่บ่ได้ มัน มัน มันบ่เกิด มันบ่เกิด เราหว่านแล้วแล้วเราใส่ไอ้ฝุ่นที่เราผสมแล้วนี่ เราก็เอาซอกโรยโรยโรยซอก ซอกไล่มดนั่น ซอกไล่มดนั่น เราโรยโรยโรยแล้วบัดนี้เราก็ป้องกันบ่ให้ อั่น มดมากิน กินแมงคาบในคาบอิหยังมันไป บัดนี้เราก็ไอ้เอาผ้าปก ผ้าปกดีดีผ้าสแลนปก ปกแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเปียกที่สุดยิ่งดี ยิ่งเปียกยิ่งดี ยิ่งเปียกยิ่งเกิดดี มื้อสองมื้อมันก็สิพ่นขึ้นแตกมาเลย เพราะว่าเราป้องกันไว้แล้ว จั่งแมลงนี่เราก็บ่ต้องให้มันรบกวน แมลงบ่ให้มันรบกวน นี่แหละคือวิธีที่เฮ็ดจั่งใด อั่น เมล็ด โอ้ มันจั่งเกิด เฮ็ดจั่งใดมันจั่งเกิด คันพี่น้องใส่ใจ ใส่ใจเด้อพี่น้อง คันใส่ใจนี่มันสิ มันสิได้ดีเกิดตามนี่ล่ะ เคล็ดลับ เคล็ดลับมันก็บ่มีหยังหลาย มี มีส่ำนี้ล่ะ คันเคล็ด อั่น คัน อั่น ใส่ใจ เราก็เบิ่งว่ามีมดมีหยังบ่ คันมีมดเราก็เอาซอกไล่มดหนี คันมดบ่รบกวนมดบ่คาบไป กับอีกอย่างหนึ่ง แปลงนี่ต้องสะอาด แปลงเฮานี่ต้องเสียหญ้าเสียหยังออกหมด มดสิบ่ได้มา วางไข่ รถมดก็สิบ่โอ้ยไอ้ อันแมง แมงบงแมงหยังก็สิบ่ได้มาวางไข่เพราะว่าเฮาป้องกันไว้แล้วเฮา ฉีดเฮา เอาไอ้แนวไล่ แมลงไม้ไล่ไล่มดไล่หยัง แล้วเรียบร้อยแล้วมันก็เลยเป็น ว่าเฮาไล่ไว้เฮาบ่ให้มันมารบกวนเมล็ดพันธุ์เฮา บัดนี้เฮาหว่านลงไปเฮาก็ปกผ้าปกแล้วก็น้ำหด หดแบบ ให้มันชุ่มชื้นเลย ชุ่มชื้นแล้วก็ หดแล้วก็ รอท่า สองสามมื้อมันก็สิงอกขึ้นมา ให้เห็นเลยแม่นร้อนแดดแดดร้อนปานใดก็ช่าง ผักกาดหอมนี่เป็นสิ่งที่เฮ็ดง่ายที่สุดพี่น้อง เพราะฉะนั้น ยายนิ่มจั่งปลูกผักปลูกแต่ผักกาดหอม ปลูกแต่ผักกาดหอมพี่น้องเอ้ยปลูกปานใด ก็บ่พอขายพี่น้อง โอ้ยฮอดบ่พอขายเด้อในร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็มาติดต่อ ไอ้ก็บ่ได้ให้เพิ่น หม้องที่ไปส่ง นำกลุ่มนั่น เพิ่นก็เอาขึ้นโลตัสพู้นก็บ่มีไปส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยจะแม่น บ่พอขาย เฮ็ดจั่งใดก็บ่นี่มันหน้านี้มันแฮ่งสมมุติว่าหน้าหนาวนี่ เฮ็ดอยู่สามสิบมื้อก็ได้เก็บแม่นบ่ อันนี้สี่สิบห้าวัน ถึงสิได้เก็บ มันจั่งสิพอกินมันจั่งสิพอขาย บัดนี้ มันก็ เฮาก็กางมุ้ง กางกางผ้าสแลน บางเทื่อก็ ถูกแดดร้อน ก็ไหม้ผักไหม้หยังซี้บ่มีน้ำหด จั่งซี้หดน้ำบ่เพียงพอกับอีกอันหนึ่งน้ำต้องเพียงพอคันน้ำเพียงพอนี่ คือโอเคเลยจ้าปลูกจั่งใดก็ได้พอได้ พอถึงน้ำนี่เราต้องหด ผิวใส่สามเวลา เวลาที่หนึ่งก็ตอนเช้าประมาณเจ็ด เจ็ดโมงแปดโมงเช้าเราผิวไปเลยเราสิมีสปริงเกอร์ผิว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  รอสิ รอสิเที่ยงนี่เราก็ผิวอีกครั้งหนึ่ง ผิวคือว่าผิวเฮ็ดอากาศให้มันเย็น แล้วมันก็สิ งาม รอสิเที่ยงนี่เราก็ผิวอีกที่ครั้งหนึ่งสี่โมงห้าโมงผิว หดบ่ให้มันให้บ่ให้ใบมันไหม้บ่ให้แดดถูก บัดนี้พอ สี่โมงห้าโมง สี่โมงห้าโมงแลงบ่ายสี่โมงห้าโมงแลงนี่เราก็หดอีกครั้งหนึ่ง หดแล้วบัดนี้เราก็ บ่ก็ก็ดีบ่เป็นหยังคันได้หดยามมื้อเช้ามื้อแลงแล้วก็คือนี่ อันนี้อยู่นี่ของยายนิ่มเด้อ หดเวลาเดียว หดแต่ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าก็บ่ได้หด ยามมื้อเที่ยงก็บ่ได้หด ขนาดบ่ได้หดทั้งสามครั้งสามเวลา ได้หดแต่ยามมื้อแลงเทื่อเดียวนี่ ก็ยัง พอได้ขายอยู่ บัดนี้คันเรามีหดตลอดเฮ็ดตามกฎของมันเฮ็ดตาม วางแผนไว้นี่ มันก็สิดี ผู้ใดมีน้ำมีหยังนี่เฮ็ดเลย เฮ็ดนี่โอ้ยลูกค้าแม่ค้านี่สิแล่นเข้าเป็นตาหน่ายเลยบ่ต้องไปหาขายยาก ค่ะถึงขอบคุณค่ะก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ